สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับลุงมอสนอนแมวและช่อง Sleep Cat ของลุงกับเกม Monster Hunter Rise ใน Nintendo Switch นะครับวันนี้ลุงมอสพามาดูแมวสายอาชีพสุดท้ายของลุงกันนั่นก็คือแมวสายอาชีพเก็บของและขโมยนั่นเองเดี๋ยวลุงมอสพามาดูสกิลน้องแมวกันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้ลุงมอสก็จะอธิบายเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับเพราะลุงมอสไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะครับสกิลแรกก็จะเป็นสกิลที่น้องแมวเนี่ยจะใช้ยิงกบสถานะต่างๆทำให้ monster ติดสถานะพิษชาหลับได้นะครับ สกิลที่2ครับเป็นสกิลที่น้องแมวใช้บุมแมลงนะครับอันเล็กๆแต่สามารถทำให้ใหญ่ขึ้นได้นะครับกับสกิล Mega Boomerang นั่นเองนะครับ สกิลที่3นะครับเป็นสกิลที่น้องแมวเนี่ยจะเริ่มเกมมาแล้วก็จะ มีหมวกนะครับทำให้ monster ไม่ค่อยสนใจเจ้าน้องแมวนั่นเอง พลางตัว สกิลที่4นะครับเป็นสกิลที่ ยิงระเบิดสายฟ้าวางไว้กับพื้นแล้ว monster โดนเนี่ยก็จะทำให้ชะงักและก็เกิด damage ขึ้นครับส่วนสกิลสุดท้ายสกิลเทพของแมวตัวนี้เลยนะครับเป็นสกิลที่ใช้กรงเล็บแมวเหมียวปาออกไปแล้วขโมยไอเทมของ monster นั่นเอง ขโมยได้ทุกอย่างเลยนะครับ ของหายากก็ทำได้ ครับเดี๋ยวลุงมอสก็จะพาไปดูคลิปวิดีโอของสกิลเจ้าน้องแมว ทั้ง5สกิลนะครับ สกิลแรกเลยนะครับใช้ได้ตั้งแต่ต้นเลยเป็นสกิลที่ยิงสถานะนะครับนี่กบหลับ ก็มานะครับ จะใช้กบตามท้องถิ่นนะครับตาม map ที่เราเล่นนะครับ ดอกเดียวมีร่วง ถ้าน้องแมวเราติดสกิล status up เนี่ยก็อาจจะทำให้สถานะติดได้ดีขึ้นนะครับ สกิลที่2นะครับ Mega Boomerang นะครับใช้ได้ตั้งแต่เลเวล5ขึ้นไป ปาบูมแรงขนาดใหญ่นะครับทำ damage ได้ค่อนข้างดีและทะลุเกราะ monster ด้วย
頼れるお供ね。
สกิลที่3นะครับเป็นสกิลที่น้องแมวจะพรางตัวนะครับตั้งแต่ เริ่มเกมมาเลย ครับจะมีข้อความเตือนทางด้านขวามือว่าน้องแมวเราเนี่ยได้พรางตัวเรียบร้อยแล้วไม่ตกเป็นเป้าหมายของศัตรูสามารถ แอบย่องขโมยของได้ง่ายขึ้น <laughs> จะเกี่ยวปะเนี่ย ครับสามารถ หลบ การโจมตีของศัตรูนะฮะไม่เป็นเป้าแล้วก็รุมโจมตีศัตรู ได้สบายๆ
日々鍛錬。
นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ สกิลที่4นะครับเป็นสกิล ยิงปืนระเบิดสายฟ้านะครับปังเอาให้นะครับติดสถานะสายฟ้าพร้อมกับมี damage นะครับ
頼りになるね。
ทำให้ monster เนี่ยที่โดนเนี่ย ชะงักได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะใหญ่ขนาดไหนโดนปืนเจ้าน้องแมวยิงเข้าไปนี่มีสะดุ้งครับ และก็เป็นสกิลที่ยิงออกไปแล้วเนี่ยจะวางอยู่บนพื้นอย่างที่เห็นนะครับ อยู่ได้สักพักหนึ่งเลย monster วิ่งมาชนนี่ก็คือสะดุ้งนะครับ แล้วก็บวก damage ด้วย สกิลสุดท้ายของเรานะครับเป็นสกิลเทพเลยก็ว่าได้นะครับเป็นสกิลขโมยไอเทมนั่นเองนะครับโดยที่น้องแมวจะใช้กรงเล็บนะครับจะเป็นบุมแมลงกรงเล็บนะครับสังเกตดีๆนะครับเวลาปาออกไปแล้วเนี่ยจะสามารถขโมยชิ้นส่วนของ monster ได้นะครับชิ้นส่วนที่ drop ยากๆเนี่ยก็สามารถ อาศัยให้น้องแมวช่วยหาได้นะครับลุงมอสนี่ก็ พกไปบ่อยเลยนะครับ แล้วก็ damage ก็ค่อนข้างจะ รุนแรงด้วยนะครับนี่เลย จบกันไปแล้วครับสำหรับน้องแมวสายรวบรวมและขโมยนะครับคลิปนี้ลุงมอสฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ